สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับแลกรีวิวนะครับ วันนี้ตามสัญญาเลยครับเราเอา Nubwo NM-32 มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้เรามีรุ่นที่เพื่อนๆหลายๆคนอยากดูกันนะครับเป็นรุ่นที่ คนที่ชอบดูหนัง Iron Man ก็จะชอบรุ่นนี้มากนะครับเพราะหน้าเว็บตัวหน้ากากของเขานะครับเป็นเหมือนหน้ากากของ Iron Man เขาเลยมีชื่อรุ่นว่า Mark นะครับตัว Mark เป็น mouse ที่เป็น Optical Mouse นะครับมีสายเหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้มีสาย อ่านะครับนะครับรูปลักษณ์ หน้ากากรุ่นนี้จะมีเจ็ดสีด้วยกันนะตัวไฟนะครับจะเปลี่ยนไปตาม จังหวะของเขานะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับมีปุ่มหกปุ่ม สายยาว หนึ่งจุดห้า นะครับสายยาว หนึ่งจุดห้า แล้วก็ ตัวน้ำหนักนะครับประมาณ ยี่สิบห้า กรัม ยี่สิบห้า กรัมเป็น gaming mouse มีค่า DPI สี่ เลเวลนะครับค่าความละเอียดของ mouse สี่ระดับด้วยกันมี แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ สองพันสี่ร้อย นะครับ เป็น USB สองจุดศูนย์ นะครับ รุ่น Mark Optical Gaming Mouse นะครับน่าใช้มากนะครับดูรูปลักษณ์ทีนี้เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับแกะกล่องกันเลย ตั้งแต่นะครับ แล้ว เมาส์ Nubwo NM-32 นะครับที่วันนี้ได้มารีวิวก็ต้องขอบคุณร้าน เค จี จี ไอ ที นะครับเซียรังสิตชั้นสามนะครับเพื่อนๆก็ลองไปสอบถามที่ร้านได้เลยนะครับ โอเคครับมาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้มีหกปุ่มนะครับเหมือนตัว NM-32 ที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เพื่อนๆบอกว่าเอาถ้าไม่เอามาใช้เล่นเกมเนี่ยตัวปุ่มด้านข้างเนี่ยไว้ทำอะไร ตรงนี้ผมชอบมากนะครับเวลาเราทำเราเปิดหน้าเว็บนะครับ เอาง่ายๆเนาะเราเปิดหน้าเว็บเราสามารถที่จะ back นะครับ backward forward นะครับในในการเปิดหน้าเว็บได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วย ในการที่จะ scrolling นะครับหน้าเว็บต่างๆมาดูผิวสัมผัสต่อนะฮะ ค่อนข้างโอเค นะครับปุ่มการจับต่างๆการคลิกตำแหน่งการวางการปรับ DPI ค่อนข้างเหมาะมือเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องสายเหมือนเดิมครับ Nubwo เขาให้ความสำคัญเรื่องของการใช้งานการคงทนนะครับเขาก็ทำตัวตัวแจ็คตัวปลั๊กนะครับ ตรงนี้อย่างดีเลยนะครับ สาย การล็อกสาย ขนาดของสายแกะดูกันเลยครับ นี่นะ ก็วัสดุนะครับโอเคเลย แล้วก็บูทที่ใช้ในการล็อกกับตัว ตัว mouse นะครับซูมนิดนึงปึ๊บนะครับ กลับมาแล้วโอเค โอเคครับกลับแล้วฮะ เอ่อเนี่ยฮะสังเกตว่าเป็นเป็นบูทนะครับนี่ดูใกล้ เห็นไหมครับล็อกสายได้ดีเลย แล้วก็ตัว scrolling นะครับ เป็นยางนะครับยาง การคลิก การเคลื่อนนะครับเหมาะมือเลยนะฮะ ตัวนี้ ตัวความพิเศษของมันก็คือมันมี ดวงตาตรงนี้เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนสีได้นะครับผมก็เสียบนะครับตัวด้านหลังให้ดูนะเป็นสีที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเห็นไหมครับเออ ทีนี้ผมจะลองเสียบตัวนี้บ้างนะครับแล้วก็ปิดไฟให้ดู เข้าตัวอื่นก่อน อ่ามาแล้วครับตัวนี้นะฮะความพิเศษของเขาคือจะมีไฟนะครับตรงนี้ก็อันนี้ก็เป็นไฟปกติของ ออพติคัล แต่ไฟที่ดวงตาเขาสามารถเปลี่ยนได้เจ็ดสีด้วยกันนะครับเจ็ดสีด้วยกัน ตัวหลังนะครับเป็น ตัวนี้จะเป็น ตัว ที่มีสีนะครับอยู่ทั้งหมด สามสีนะครับจะเป็นสีที่ ที่เห็นนะครับก็คือสีแดงดำนะครับตัวด้านตรงนี้จะเป็นตัวสีเหลืองนะครับเปิดไฟสักนิด นะครับ ตัวเหลืองดำแล้วก็ตัวเขียวดำนะครับอยู่ทั้งหมดสามสีด้วยกัน นะครับเพื่อนๆชอบสีไหนก็ลอง ครับลองเลือกซื้อเลือกหาดูกันได้นะครับ นี่ครับ ตัว mouse รับประกันหนึ่งปีนะครับรับประกันหนึ่งปี นะครับ จับดูแล้วก็เหมาะมือเลยทีเดียวนะครับการเคลื่อนตัว นะครับการเคลื่อนตัวก็เคลื่อนได้ดีครับเพราะว่าตัวพลาสติกนี้ก็เขาทำมาเพื่อการเคลื่อนตัวโดยเฉพาะนะครับ ลื่นมากครับ จับสมัครมือนะครับ การคลิกก็ยอดเยี่ยมเลย ขอบคุณนะครับ mouse ดีๆนะครับแบบนี้จากร้าน เค จี จี ไอ ที ชั้นสามนะครับเซียรังสิต ลองเพื่อนลองไปติดต่อที่ร้านได้นะครับ ลองคุยกับทางพี่ๆเขาได้นะครับ ให้เขาแนะนำนะครับว่าจะมีรุ่นไหนที่เหมาะสำหรับในการใช้งานเล่น gaming นะครับ ก็มีหลายรุ่นเลยนะครับ แต่วันนี้เรามารีวิวเพียงหนึ่งรุ่นก่อนนะครับ เอ็น เอ็ม สามสิบสอง นะครับ แล้วก็มีคลิปอื่นๆนะครับ เอ็น เอ็ม สามสิบ นะครับ เพื่อนๆลองไปหา ดูได้นะครับใน คลิปของทางใน YouTube นะครับ แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กหลายๆที่ที่เราอัดแล้วก็ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ เพื่อนๆลองไป ดูได้นะครับการรีวิวในรุ่นอื่นๆนะครับ ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่คอยติดตามดูแลบรีวิวมาโดยตลอดนะครับ พบกันในการรีวิว สินค้าที่ดีอื่นๆนะครับ ได้ที่แลบรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ